โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Goblin นะครับและคลิปนี้นะครับเราก็จะทำการมาหนีตำรวจนะครับในเมือง XIN Town กันนะฮะซึ่งรถที่ผมจะใช้หนีนะครับก็คือเป็น จี ที อาร์ อาร์ ห้าสิบ นะครับคันนี้นะครับก็เดิมๆเลยนะครับไม่ได้จูนนะครับแล้วก็ไม่ได้แต่งนะวิ่งอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะโดนจับหรือว่าผมนั้นจะจกสายไฟได้ไปดูกันเลยมานะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมนั้นจะได้สักเส้นหรือเปล่านะฮะ เฮ้ย เจอว่างฮะ เสียบเลย อ่าเราต้องกดมินิเกมตรงนี้นะครับ โอเค วู้ฮู้ เกิดไปว่ะ เอาเฮ้ยมีให้กดรอบสองเหรอจัดไป ป้าบ ผมว่าตำรวจไม่มานะเพราะว่าตำรวจเนี่ยน่าจะจับเคสอื่นอยู่นะฮะผมว่ารอบนี้ผมได้ฟรีชัวร์ มีรอบสามนะฮะ โอเคครับเหมือนเราต้องเล่นมินิเกมสามรอบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจไม่มานะเสียงเงียบมากอะ อ้าวก็หวานเจี๊ยบสิครับงานเนี้ยไล่กันไปเลย นะฮะเฮ้ยผมลืมไปถ้าจกสายไฟจกปูนต้องถอดแฟชั่นนะฮะแต่รอบนี้เรา เราฟรีนะครับไม่เป็นไรเอาอาวุธเก็บแล้วก็เอาสายไฟเก็บนะฮะเดี๋ยวเก็บเลยนี่ครับเก็บให้หมด สายไฟผมตอนนี้มีสามสิบเส้นนะเฮ้ย จกได้อันนี้ นะครับ จัดเลย จัดเลยจัดเลยป้าบป้าบ ป้าบ เว้ยกลัวเหมือนกันนะฮะจริงๆในใจก็ไม่อยากจะโดนไล่หรอกนะฮะเพราะว่าเพราะว่าอะไรดีเพราะว่าผมหนีตำรวจไม่เก่งนะครับใช้คำว่างี้ดีกว่าต่อให้ผมจะมีรถแบบโหดแค่ไหนแต่ว่าถ้า skill การขับรถของเรากากนะครับรถมันก็ไม่มีความหมายเลยนะฮะโอเค
Surprise, motherfucker.
มาไหมมาชิบหายแล้ว อ้า อ้าตำรวจมา ตำรวจเขาตั้งท่ารอเราแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะรอดกับเขาไหมนะ โอเค ไปดิครับรอพ่อตัดริบบิ้นเหรอวู้ฮู้ ทางตรงเหมือนเราจะเสียเปรียบนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้องเล่นแบบซิกแซกไปมา หรือเปล่าไม่แน่ใจโอ้ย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 กระตุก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 นิดนึง มีกระตุกมีกระตุกมีกระตุกคอมผมมีอาการ คอมผมมีอาการว่ะ เฮ้ยใจเย็นนะคุณตำรวจ เราคุยเราคุยกันได้นะ ใช่ปะ เราคุยกันได้หรือเปล่านะเป็นแอร์จ้า มันคือมันคือเทคนิคครับมันคือเทคนิคทุกคนอย่าไปใส่ใจจริงๆมันคือเทคนิคส่วนตัวของผมเว้ยเออมันคือเทคนิคที่ผมคิดขึ้นมาเอง เห็นปะผมบอกแล้ว เทคนิคสุดตึงเนี่ยไม่มีใครทำตามผมได้เว้ยเอาจริงๆอ่ะ เป็นเทคนิคที่ผมเรียนมาจากวัดเซาหลินนะฮะ เป็นไง ไต่ไง ไต่มั่ว เบรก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  เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมรถผมมันดับดับวะ ผมโดนยิงแล้วเหรอ ผมโดนยิงจริงเหรอ ผมโดนยิงจริงเหรอไอ้เหี้ย
รู้
ไอ้ไอ้ที่ผายปาดหน้ากู เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เอ้ย มันมาไงวะเนี่ย เอ๊ะโดนแล้วฮะผมว่าผมโดนละ ผมว่าผมโดนแล้วว่ะ ผมโดนเออเออเออโดนแล้วโอ้โหสองคันเลยอะ พยายามให้ถึงที่สุด พยายามให้ถึงที่สุดที่จะทำได้ พยายามให้ถึงที่สุด อือสอ ประคองรถให้ดี อืมประคองรถประคองรถไปประคองรถไป ถึงกูจะโดนแต่กูจะไม่กูจะไม่โดน ไม่โดน ดิฟโชว์ไปดิหรือว่าเดอะฟาสทีนี้อืมเฮ้ยรถโลถอยถอยไป กูโดนไล่อยู่ถอยเฮ้ยถอยดิเฮ้ย ถอย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยคุณตำรวจอย่าพึ่งคุณตำรวจผมผมขอผมขอแป๊บนึง
มัน
ไปไงเจอ step กูเข้าไป
Surprise, motherfucker.
เจอ step กูเข้าไปดิ โอ้โหสามคันสามคันเลยเหรอ สามคันเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินหรือไปหรือเปล่าไล่สามคันอ่ะมัน bump ผมแล้วมัน bump ผมแล้วตำรวจ bump ผมเอ้ย bump ก็เพิ่มความเร็วไง เออ bump เพิ่มความเร็วเอ้ยเอ้ยเบรกเอ้ยเลี้ยวอือเลี้ยวพลาดตัดผ่านเฮ้ยผมโดนยิงได้เลยนี่หว่าผมโดนยิงได้เลยนี่หว่าชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เอ้ยเอ้ยบนตัวตีลังกากระถา มาหนีตำรวจนะครับโอ้ก็หวานเจี๊ยบสิครับงานเนี้ย
ตอกตอก ขออนุญาตจับครับผม
เฮ้ยจับจับจับ
ไอ้
อย่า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 แย่งกันจับออกออก
เฮ้ยแล้วจับกูทำไม
เออ
แม่งเอ้ย
ปล่อยตัวผมก่อน
แอดแอดมินขออนุญาตจับ
กูโดนเลย
ปล่อยตัวผมเออ
จับเยอะๆขออนุญาตจ่ายบิลห้าแสน
พยาธิ
ประกันแม่หมื่นแปด
ประกันแล้วกันครับแม่งเอ้ย
อ๋อเนี่ยจำได้ละคิลลี่
เอาแล้วไม่เอาตังค์เหรอไม่เอาตังค์เหรอ เอา อะไร <laughs> อะไรวะโอ้โหโดนไล่รอบแรกครับก็สู่ขิตกันเลยทีเดียวเชียวแต่ไม่เป็นไรผมมีประกันนะฮะเพราะว่าผมทำประกันมาจากเอ่อที่ไหนวะลืมช่างมันโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันรอบสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยผมจะหลุดไหมหรือผมจะเข้าสังเตไปดูกันเลยฮะโอ้ดูเหมือนว่ารถผมก็ยังพังอยู่นะครับเดี๋ยวผมไปซ่อมรถก่อนนะก็มาซื้อกล่องซ่อมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซื้อมาสองกล่องเลยนะฮะซ่อมรถเลยอ่ะเฮ้อ จี ที อาร์
กู
เอ๊ะ อะไรวะเฮ้ยสายไฟ เกิดสายไฟขัดข้อง ไปเลยผมไม่กลัวใครแล้วก็ไม่อยากไม่คิดจะกลัวด้วยเป็นไงโหดไหมล่ะ โอ้โหโหดเกินว่ะไอ้เหี้ย
ชอบเล่นเครื่องว่ะ
แล้วก็ชิบหายแล้วลืมเอาอาวุธมาลืมเอาอาวุธมาหรือกูลืมเอาอาวุธกูลืมไปกูเอาอาวุธเก็บกูเอาอาวุธเก็บ จบเลยฮะลืมเอาอาวุธมา ชีวิต ไอ้เวนโอเคครับแผนของเราที่จะไปซ่อมไฟนะครับก็ต้องยกเลิกไปเพราะว่ากูมีแค่ปากหลามเทียหนึ่งกูจะไปสู้อะไรกับเขาได้ตะกี้แม่งเอามาเชฟันหัวกูเกือบตายเดี๋ยวเราจะไปจกสายไฟกันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมเนี่ยจะหนีได้ไหมนะครับ ถ้าผมหนีรอบนี้ไม่ได้ก็จะยกเลิกการจกปูนนะครับเอ้ยจกสายไฟแล้วก็ไปหาซื้อเอาดีกว่านะเพราะว่า skill ผมมันช่างกระลงกระหลักกระลงกระลังปิงปองมากเลย จกเอ่อจกสายไฟเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราทำการเสียบเลยตรงนี้เสียบเลย เสียบเลยกิจกรรมสายไฟมันจบไปแล้วมันจบไป มันจบไปตั้งแต่สองวิที่แล้ว เพราะฉะนั้นผมมีสิทธิ์จกเซ่เฮ้ยไม่มีเสียงหวอครับไม่มีเสียงหวอครับไม่มีเสียงหวองั้นก็แปลว่าได้ฟรีครับ โอเคเรียบร้อยครับไปโอเคเอาสายไฟมาเก็บเก็บเลยหนึ่งเส้น
ทำไมแต่งตัว
เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวผมจะลองจกอีกสักครั้งหนึ่งนะเรามาวัดกันเลยว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยผมจะรอดหรือผมจะร่วง เออ
They ask you how you are, you just have
อ่าได้ครับจัดไป จัดไปอีกหนึ่งเส้นเน้นๆไม่รู้จะมาหรือเปล่านะฮะอ่าแต่ว่ารอบนี้ผมขอภาวนาให้มาแล้วกันนะเพราะผมใช้สมาธิเต็มที่นะครับคุณผู้ชมคิดว่าจะมาไหมผมว่าผมว่าไม่มาว่ะเพราะว่าเราเห็นคนจกไปแล้วนะครับถึงสองที่ด้วยกันนะและตำรวจมีแค่ไม่กี่คนเองน่าจะไม่มานะครับสำหรับเคสเราตอนนี้ตำรวจสองคนนะฮะสรุปก็คือไม่มานะครับเออ โอเคไม่เป็นไรโอเคครับก็เอาเป็นว่าเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการทำงานดำของผมนะครับซึ่งก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วที่ว่าผมเนี่ยไม่เหมาะกับงานดำนะครับเพราะว่าผมขี่รถไม่เก่งเลยนะครับโอเคครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเมือง XIN Town นะครับผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Facebook XIN Town นะครับ TikTok XIN Town ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ของผมด้วยนะครับอยู่ลิงก์ด้านล่างนะโอเคครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม
What the fuck กูไม่อยากเสียเวลากับพวกที่เอาแต่นานพวกแม่งมันได้แค่พูดแล้วเมื่อว่าแม่งมึงไงไม่สอนไลฟ์สไตล์กูทำเป็นวิดีโอเรียกพวกกูว่า ซี อี โอ ภารกิจกูแมนโกแมนโกพวกมึงเข้ามาดูกูแบงแบงแบงเออพวกกูนั้นไม่ใช่เป็นแก๊งแก๊งแก๊งกูเป็นสมมึงทำมึงอยากจะแซง นิสัยพวกมึงมันก็มันแรง เย็นแม่กูทำมานานแล้ว ตอนนี้กูกลายเป็นดาวคงมาอยู่แค่สนิทยังแม่ตอนนี้กูอยู่สินเท้าบรรยายกันที่มึงข้ามมากูลุยกันแต่อยู่หน้างานพวกมึงได้แค่อยู่ด้านล่างยังแม่ตอนนี้กูอยู่ข้างกลาง yeah พวกมึงอย่ามาบีบกูแล้วก็ตอนนี้กูจะไฟ yeah I use for my business ธุรกิจมึงล้มละลาย yeah แต่ตอนนี้กูรวยกูให้เป็นกองแล้วเอามาวางเห็นพวกกูเขามาทำอย่างนี้แล้วมึงก็ก้าวไปทำตามมาคุย X A N แล้วตอนนี้กูอยู่ที่เท้าเรียกกูซีนเฮียยังแม่กูอยู่ที่เท้าบอกว่าจะแซงกูไปข้างหน้าแต่สุดท้ายมันก็อยู่ข้างล่างอะกูไม่อยากเก่งกว่ากูแล้วกูก็ให้มึงงานล้านชาติอะ What the fuck กูไม่อยากเสียเวลากับพวกที่เอาแต่นอนพวกแม่งมันได้แค่พูดแล้วเมื่อว่าแม่มึงไงไม่สอนไลฟ์สไตล์กูทำเป็นวิดีโอเรียกพวกกูว่า ซี อี โอ ภารกิจกูแมนโกแมนโกพวกมึงเข้ามาแล้วกูแบงแบงแบงเออพวกกูนั้นไม่ใช่เป็นแก๊งแก๊งแก๊งกูไม่สนมึงถ้ามึงอยากจะแซง นิสัยพวกมึงมันก็มันแรง